สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมผมก็มีคำถามแล้วกันนะครับ อยากจะมาถามทุกคนกันนะครับผมตอนนี้ก็ดึกแล้วนะครับ แต่แบบว่าเขาบอกกันว่าตอนดึกๆเนี่ยคนเรามักจะแบบคิดอะไรได้เยอะ คิดอะไรได้ดีฟนะครับ แล้วก็เหมือนจะซื่อสัตย์กับตัวเองเยอะนะครับผม อันนี้คลิปนี้บอกไว้ก่อนเลยว่าจะเป็นคลิปที่สำหรับคนที่ดู Eternal มาแล้วเท่านั้นนะครับ เพราะมันจะเป็นคำถามเกี่ยวกับเนื้อเรื่องแล้วกันนะครับ เพราะฉะนั้นเองก็ขอเตือนสปอยกันก่อนไว้เลยล่วงหน้าเลยนะว่ามีพูดถึงเนื้อเรื่อง Eternal อย่างแน่นอนนะครับ และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มฟังคำถามนี้ และไปฟังคำตอบของผมด้วยเลยดีกว่านะครับคำถามของผมก็คือใครคือตัวร้ายในหนังเรื่องนี้กันแน่ครับ จะเป็นใครกัน จะเป็นกลุ่มเซอร์ซีอย่างนั้นเหรอ หรือว่าเป็นอีคาริส หรือว่าจะเป็นดีเวียนหรือว่าจะเป็น Celestial ครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นคำถามที่ตอบยากนะครับผมตอบยากมากๆเลยจริงๆ เพราะว่าทุกคนเนี่ยต่างมี motivation ของตัวเองกันหมดเลยถูกไหม ถ้าเรามองแบบผิวเผินเนี่ยหลายๆคนก็จะบอกว่าอีคาริสเนี่ยเป็นตัวร้ายนะครับ แต่ถ้าเรามามองลึกกันลงไปเนี่ยทำไมอีคาริสถึงเป็นตัวร้ายเลยครับผม ก็ต้องอาจจะมองลึกลงไปกว่านั้นว่าอย่างนั้นดิ เราก็ต้องดูว่าอีคาริสเนี่ยภักดีต่อใคร Celestial ถูกไหมก็แปลว่า Celestial เนี่ยน่าจะเป็นตัวร้ายสิ เพราะว่าเป็นหัวหน้าอีกทีหนึ่งแต่แบบว่าถ้าเรามองกันแบบเร็วๆที่สุดในหนังเลยเนี่ยก็คงจะเป็นอีคาริสถูกป่ะ แต่หากคุณมาลองวิเคราะห์แยกกันแล้วเนี่ยจริงๆบางทีอะเซอร์ซีเองก็เป็นตัวร้ายได้เหมือนกันนะครับผมฝั่งพระเอกเองเนี่ยก็เป็นตัวร้ายได้เหมือนกัน เรื่องราวมันเป็นยังไงเรามาเจาะกันทีละคนเลยแล้วกันว่าแต่ละคนเนี่ยต้องการอะไรครับ เริ่มกันที่อย่างแรกเลยนะครับผมกลุ่มของเซอร์ซีก่อนดีกว่านะครับหรือว่า Eternal ทั่วไปเนี่ยที่ไม่ใช่อีคาริสกับตัวของสไปค์แล้วก็คิงโก้เนี่ยนะครับผมพวกเขานะครับรักมนุษย์นั่นเองหลังจากที่พวกเขาเนี่ยได้มาที่โลกมนุษย์ผ่านยานโดโมเนี่ยนะครับก็ผูกพันกับมนุษย์เหลือเกิน และพวกเขาเนี่ยนะครับผมไม่ได้รู้ถึงภารกิจที่แท้จริงด้วย มีแค่เอแจ็คคนเดียวเท่านั้นที่รู้ถึงภารกิจนี้ เพราะว่าตัวของ เอแจ็ค เป็น Prime Eternal ถูกไหมก็เรียกได้ว่าทำแบบนี้ช่วย Celestial ในการที่จะกำเนิด Celestial ตัวใหม่เนี่ยมานานแล้วนะครับในมุมมองของคนเหล่านี้ยกเว้น เอแจ็ค เนี่ยก็คือพวกเราอะได้รับคำสั่งมาให้จัดการดีเวียนนะครับผมแล้วก็เหมือนคอยดูแลมนุษย์กัน แต่แบบว่าจะไม่เข้าไปยุ่งเรื่องราวของมนุษย์เพราะเชื่อกันว่าการเข้าไปยุ่งเนี่ยจะเป็นเหมือนการแบบเข้าไปขัดสิ่งที่มันควรจะเป็นตามวิถีของธรรมชาติอะไรแบบนี้นั่นเองครับแล้วก็เรียกได้ว่านะครับผมแม้ว่าพวกเขาเนี่ยจะไม่ชอบสงครามเอาซะเลยนะครับแต่สงครามเองอ่ะก็เป็นเหมือนหนึ่งในวิวัฒนาการของมนุษย์หนึ่งในสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นจากการพัฒนาของมนุษย์และช่วยเร่งการพัฒนาของมนุษย์ขึ้นไปอีกเหมือนกันนะครับก็คือเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นั่นแหละแต่แบบว่าดูอีกเองเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะเป็นคนที่ทนกับเรื่องนี้ไม่ไหวคนแรกเลยนะครับก็เลยทำให้กลุ่มแตกออกไปนะครับทีนี้เนี่ยกลุ่มเนี้ยต้องการจะช่วยมนุษย์เพราะว่าผูกพันกับมนุษย์ถูกไหมจากนั้นเองอีกหนึ่งตัวละครที่ค่อนข้างจะคล้ายกันแต่แตกต่างกันไปก็คือตัวของ เอแจ็ค ที่รู้ทุกอย่างอยู่แล้วตอนแรก เอแจ็ค เองเนี่ยก็ไม่ได้จะช่วยมนุษย์นะครับผมแต่นะครับหลังจากเหตุการณ์บริฟเนี่ยนะครับผมที่มนุษย์เนี่ยสามารถพาคนครึ่งจักรวาลเนี่ยกลับมาได้ เอแจ็ค ก็ประทับใจ กับสิ่งที่มนุษย์ได้ทำลงไปเป็นอย่างมากจนรู้สึกว่ามนุษย์เนี่ยควรค่าแก่การที่จะอยู่ต่อนะอยากจะช่วยมนุษย์แต่เอแจ็คก็ตายด้วยฝีมือของอีคาริสครับเพราะฉะนั้นเองเราจะบอกว่าเอแจ็คเกี่ยวอะไรกับเนื้อเรื่องนี้ก็เรียกได้ว่าไม่ได้เกี่ยวกับการตัดสินใจตอนหลังแล้วกันนะครับผมเกี่ยวกับช่วงแรกๆอะไรแบบนี้จากนั้นเองนะครับผมเรามาดูอีคาริสอีคาริสเองเนี่ยนะครับภักดีต่อตัวของอาริเชมเป็นอย่างมากเลยถูกไหมก็เรียกได้ว่าทำให้เขาเนี่ยดูกลายเป็นตัวร้ายเลยนะครับอีคาริสเองเนี่ยมองว่า Celestial เนี่ยเป็นเหมือนมหาสมุทรนะครับผมมันทั้งให้ชีวิตแล้วก็พรากชีวิตไปเหมือนกันเพราะฉะนั้นเองการที่อีคาริสทำลงไปเนี่ยเขาไม่ได้คิดว่าตัวเองเป็นคนเลวเลยครับเขาคิดว่าเขากำลังทำหน้าที่ที่เขาเนี่ยได้ถูกมอบหมายมาอย่างถึงที่สุดอยู่ถึงแม้ว่าในตอนสุดท้ายเนี่ยก็จะพ่ายแพ้กับความรักที่มีต่อเซอร์ซีแล้วก็ตัดสินใจฆ่าตัวตายไปถูกไหมอันนี้แหละก็คือสิ่งที่หลายๆคนมองว่าอีคาริสเป็นตัวร้ายแต่การที่คุณทำตามหน้าที่ของคุณเนี่ยนะครับทำไมมันถึงกลายเป็นความร้ายได้ล่ะเพราะฉะนั้นเองเนี่ยการที่เราจะมองอีคาริสเป็นคนร้ายอ่ะเราต้องมองสูงไปกว่านั้นแล้วล่ะเราต้องเอามาเทียบแทนละเป็นตัวของ Celestial มาเทียบกับตัวของเซอร์ซีซะมากกว่าถูกไหมนะครับเพราะว่าเป้าหมายหลักๆเนี่ยนะครับผมมันมาจากสองกลุ่มนี้ก็คือเซอร์ซีอยากจะช่วยมนุษย์ตัวของ Celestial เองเนี่ยต้องการจะทำตามวิถีที่ทำมาดั้งเดิมอยู่แล้วอีคาริสเป็นเหมือนเครื่องมือเพราะฉะนั้นอีคาริสจะไม่ได้ค่อยเกี่ยวอะไรกับตรงนี้สักเท่าไหร่แล้วในเหมือนเจตนารมณ์จริงๆ Celestial เองเนี่ยนะครับผมก็มีหน้าที่ในการสร้างจักรวาลขึ้นมาเรื่อยๆถูกไหมและแน่นอนเลยครับผมก็จะมีดวงดาวที่ต้องเสียสละอยู่แล้วครับดวงดาวที่เสียสละเนี่ยก็คือดวงดาวที่มี potential ที่จะมีสิ่งมีชีวิตที่ทรงปัญญาอยู่ได้เพื่อที่ว่าจะใช้มันเป็นเหมือนว่าที่ฟักไข่ของ Celestial ขึ้นมายังไงเลยครับแต่หลังจากที่ดวงดาวนั้นระเบิดออกมาเนี่ย Celestial ก็จะแปรผันพลังงานนั้นมาสร้างจักรวาลขึ้นไปต่อไปเรื่อยๆสร้างดวงอาทิตย์สร้างชีวิตนับพันล้านหมื่นล้านล้านล้านในจักรวาลอีกเพราะฉะนั้นการที่โลกจะต้องเสียสละตามแบบวิถีธรรมชาติเนี่ยถามว่าเป็นอะไรที่เป็นเรื่องที่แย่เป็นเรื่องที่เลวไหมผมก็คิดว่าไม่เหมือนกันนะครับผมผมก็เลยคิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่เราจะมองว่าใครจะเป็นตัวร้ายของเรื่องเรื่องนี้ได้นะมันแล้วแต่มุมมองของเรานะครับอย่างถ้าเรามองอยู่ข้างเซอร์ซีเนี่ยก็คืออะไรครับผมเรา bias ยังไงเรามีความไม่ไม่เที่ยงธรรมเรามีความเหมือนเอ็นเอียงมาโน้มทางฝั่งมนุษย์เพราะว่าเราเป็นมนุษย์เองเราก็เลยรู้สึกว่ามนุษย์เนี่ยควรค่าต่อการอยู่ทั้งๆที่จริงๆแล้วถ้าดูกันตามประวัติศาสตร์เนี่ยก่อนหน้านี้ที่จะมาถึงดาวโลกอ่ะมีดวงดาวที่เกิดขึ้นเหตุการณ์แบบนี้วนไปวนมาเป็นล้านครั้งแล้วนะครับผมก็เรียกได้ว่าถามว่าเซอร์ซีก็เถียงมาว่าแต่มนุษย์เนี่ยไม่ได้มีสิทธิ์เลือกเลยนะก็เรียกได้ว่าเหมือนกับสมมุติว่า Celestial เป็นคนเนี่ยถ้าเปรียบ Celestial เป็นคนน่ะ Celestial เองก็ต้องการที่จะอยู่รอดถูกไหมต้องมี Celestial โผล่มาใหม่นะครับผมแล้วก็ช่วยกันสร้างจักรวาลต่อไปเรื่อยๆมันก็ไม่ต่างจากมนุษย์หรอกนะครับผมที่ต้องเลี้ยงสัตว์ฆ่าสัตว์เพื่อเอามากินแล้วก็ต้องเลี้ยงสัตว์ใหม่มาเรื่อยๆนะครับถูกป่ะเราฆ่าหมูตายไปแล้วเนี่ยเราก็ต้องทำให้หมูเนี่ยเพาะพันธุ์ขึ้นมาใหม่นะครับเพื่อที่เราจะได้กินอีกนะครับผม Celestial เองก็เหมือนกันถูกป่ะอันนี้เองเนี่ยมันก็จะเข้า loop เดียวกับมนุษย์เลยนะครับถ้าถามว่า Celestial เป็นคนเลวเนี่ยเราต้องถามมนุษย์ว่ามนุษย์เป็นคนเลวไหมที่มนุษย์นะครับผม มาสร้างฟาร์มหมูฟาร์มไก่ฟาร์มปลากรณีเดียวกันเลยถูกป่ะเพราะความมีชีวิตจิตใจหรือว่าขนาดอะไรแบบนี้สำหรับ Celestial เองอ่ะเราก็คงเป็นเหมือนมดเราก็คงเป็นเหมือนไก่เราก็คงเป็นเหมือนหมูในสายตาของ Celestial แล้วไก่ในเล้าหรือหมูในเล้าเนี่ยมันมีโอกาสได้เลือกไหมว่าเฮ้ยกูอยากไปวิ่งในทุ่งกูอยากใช้ชีวิตอยากมีลูกอยากมีครอบครัวไม่ได้แบบว่าอยากมาอยู่ในฟาร์มแบบนี้มันก็ไม่มีถูกไหมล่ะครับอันนี้ก็กรณีเดียวกันเลยเพราะฉะนั้นเองเนี่ยถ้าเราลองย้ายมุมมองของตัวเองอะไปมองฝั่ง Celestial อะเราก็อาจจะรู้สึกว่าเราไม่ได้เป็นคนผิดก็ได้เพราะมนุษย์มันก็เหมือนแบบดาวดวงหนึ่งอะที่ผ่านมาเป็นล้านดาวแล้วอะไรแบบนี้มันก็ไม่ได้พิเศษกว่าดาวดวงอื่นเลยถูกป่ะมีแต่เราเนี่ยเหมือนหลงคิดกันไปเองว่ามนุษย์เป็นศูนย์กลางของจักรวาลมนุษย์พิเศษพิโสเหลือเกินนะครับอันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจมากๆในหนังเลยแต่หลายๆคนอาจจะมองข้ามไปเนี่ยก็คือคำพูดที่ Deviant เนี่ยได้พูดกับ Eternal นั่นเองครับ Eternal เนี่ยนะครับผมถูกสั่งให้ไล่ฆ่า Deviant มาทั่วจักรวาลแล้วถูกไหมตัวของโครผู้นำของ Deviant ในโลกเนี่ยนะครับผมหลังจากที่ได้รับความทรงจำของกิลกาเมสและเอแจ็คไปอ่ะความทรงจำของเอแจ็คเนี่ยก็ทำให้ได้รู้ว่าโอ้โหภารกิจของ Eternal อ่ะคือการไปจัดการกับแบบ Deviant ทั่วจักรวาลเลยนะก็โกรธแค้น Eternal เป็นอย่างมากนะครับที่ทำร้ายพวกเขามาในกรณีนี้เองเนี่ยนะครับผมถามว่า Deviant ผิดไหมครับ Deviant ไม่ผิดนะครับผม Deviant บอกว่าอ้าวก็กูเป็นสัตว์อ่ะกูพยายามจะอยู่รอดนะถูกป่ะพวกมึงมาไล่ฆ่ากูเองสิ่งที่ Deviant ทำลงไปเนี่ยเป็นนักล่าที่พัฒนาตัวเองแล้วก็กลายเป็น Apex Predator ของที่ที่มันอยู่อ่ะมันผิดตรงไหนที่เราจะพยายามเอาชีวิตรอดมันก็ไม่ได้แตกต่างจากสิ่งมีชีวิตอื่นๆเลยไม่ใช่หรือไงกันถูกไหมเลยครับผมก็เรียกได้ว่าลักษณะเดียวกันเลยนะครับแล้ว Deviant เองเนี่ยนะครับผมจุดที่น่าสนใจมากๆสิ่งที่มันพูดเลยเนี่ยก็คือพวกมันพยายามจะอยู่รอดนะครับผมมันเปรียบไปถึงสิ่งมีชีวิตสูงสุดได้ครับแม้แต่ Celestial เองอ่ะก็ยังต้องพยายามจะอยู่รอดเลยหรือสิ่งมีชีวิตที่อยู่ต่ำสุดในห่วงโซ่อาหารเองอ่ะก็ยังต้องพยายามจะอยู่รอดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยคำถามว่าดีเลวอ่ะหายไปเลยนะครับผมถ้าเราจะถามในนามแห่งความอยู่รอดอ่ะถูกปะเราก็ต้องทำให้พวกเราเองเผ่าพันธุ์เราเองอยู่รอดนะครับผมเพราะฉะนั้นเองเนี่ยถ้าจะถามผมว่าใครเป็นตัวร้ายในเรื่องเรื่องนี้นะครับบอกกันเลยว่าไม่มีนะครับผมทุกคนเนี่ยทำเพื่อความอยู่รอดของตัวเองหมดการจะร้ายไม่ร้ายอ่ะอยู่ที่ว่าเราเข้าข้างใครซะมากกว่าเพราะถ้าเรามองตามธรรมชาติอ่ะทุกอย่างเป็นวิถีธรรมชาติหมดการจะต้องล่ากันกินกันเป็นเรื่องปกตินะครับคำว่าดีเลวเนี่ยถูกใส่มาเพราะเรามีความเอ็นเอียงไปทางใดทางหนึ่งมันถึงมีคำนี้ออกมานั่นเองครับและนี่นะครับผมก็เป็นบทสรุปของเรื่องราวนี้แล้วกันที่ผมอยากจะมาคุยกับท่านผู้ชมทุกคนหวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับผมแล้วก็หากใครอยากคุยเรื่องราว Deep Talk อะไรแบบนี้อีกเนี่ยก็ลองไปดูกันได้ในช่อง Mystery World เลยยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วก็ผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Comic World Daily นะครับ